ขณะที่หลายพรรคการเมืองยังคงเดินหน้าเร่งหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้าย 3 วันที่เหลืออย่างนี้นะคะ โดยแต่ละพรรคนั้นต่างก็เกณฑ์แกนนำของพรรคนั้นลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสสหาเสียงกันอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลขึ้นรถขบวนแห่ช่วยผู้สมัครสสของพรรค เขต 2 ในจังหวัดนครนายกค่ะหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งอย่างนี้ตั้งแต่บริเวณสี่แยกวัดอุดมมุ่งหน้าถนนสุวรรณสอนสายนอกก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดเทศบาลเมืองนครนายกค่ะ จากนั้นเปิดปราศัยเปิดตัวพลโทวิรกรประกอบหรือเสหมูผู้สมัครเขต 1 อำเภอเมือง อำเภอปากพีขอโอกาสจากประชาชนในพื้นที่แก้ไขปัญหาให้กับประเทศชูนโยบายเอื้อกลุ่มทุนต่อต้านเผด็จการกล้าชนนักการเมืองแก้ปัญหายาเสพติดธุรกิจสีเทาต้องไม่มีในประเทศกระจายอำนาจเพิ่มงบประมาณท้องถิ่นจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเองได้เพื่อที่จะดูแลประชาชนและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ จากนั้นค่ะก็เดินทางไปช่วยนายณรงค์ศักดิ์สมเกลี้ยงผู้สมัครสสเขต 2 อำเภอบ้านนาอำเภอองครักษ์หาเสียงที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลองครักษ์ก่อนที่จะเดินทางไปช่วยผู้สมัครหาเสียงในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีต่อไป มาที่พรรคเพื่อไทยค่ะนายสุธรรมแสงประทุมแกนนำพรรคก็เดินทางไปช่วยนายเทิดเกียรติชินสรนันท์ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสในจังหวัดตากเขต 2 หาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายที่ตลาดพาเจริญตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ นายสุธรรมกล่าวว่าหากพรรคเพื่อไทยนั้นได้เข้าไปเป็นรัฐบาลจังหวัดตากจะต้องได้รับการพัฒนาในหลายด้านโดยเฉพาะเศรษฐกิจจะต้องดีขึ้นจะมีการเปิดจุดผ่อนปรนทั้งหมดเนื่องจากขณะนี้ยังมีจุดผ่านปรนที่ยังคงปิดอยู่อีกหลายจุดค่ะ สำหรับสนามเลือกตั้งจังหวัดตากเขต 2 นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการแข่งขันกันสูงค่ะเพราะว่าผู้สมัครต่างมีโอกาสที่จะได้รับเลือกตั้งโดยนอกจากนายเทิดเกียรติแล้วนะคะผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยก็ยังมีนายชิงชัยก่อประภากิจผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐนายธีคพลทวีเกื้อกูลกิจผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยซึ่งตอนนี้ต่างก็เร่งลงพื้นที่เพื่อขอคะแนนเสียงจากประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างนี้ค่ะ ขณะที่นายสุวัสดิ์ ลิมตะพันลบประธานพรรคชาติพัฒนากล้าลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครของพรรค หาเสียงที่นครราชสีมาเขต 2 ค่ะเน้นย้ำนโยบายโคราชโนมิกค่ะงานดีมีเงินของไม่แพงโดยแต่ละจุดก็ทักทายกับพี่น้องประชาชนพร้อมสโลแกนคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันค่ะ นายสุวัสดิ์ ลิปตะพันลบประธานพรรคชาติพัฒนากล้าเปิดเผยว่าในช่วงโค้งสุดท้าย ของการหาเสียงเลือกตั้งพรรคชาติพัฒนากล้าก็เร่งเดินหน้าพบประชาชนเพื่อเสนอนโยบายเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องประชาชนเป็นหลักเพราะว่าหลังจากเลือกตั้งไปแล้วนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงสสและคณะผู้บริหารรัฐบาลชุดใหม่ดังนั้นจึงต้องมีการวางแผนเรื่องของนโยบายต่างๆค่ะ ส่วนกรณีที่มีการทำใบปลิวโจมตีนายเทวัญ ลิปตพัลลภผู้สมัครสสเขต1ของชาติพัฒนากล้านั้นมองว่าเป็นเรื่องปกติของช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งที่ผู้สมัครซึ่งมีแนวโน้มว่าคะแนนนำนั้นจะถูกใส่ร้ายโจมตีเพื่อทำให้ประชาชนนั้นเกิดความสับสนซึ่งเรื่องนี้ต้องฝากไปถึงกกต.ให้มีการตรวจสอบด้วยเพื่อหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายเลือกตั้งให้ถึงที่สุดค่ะ เบื้องต้นนายเทวัญก็ได้เข้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ยื่นเรื่องต่อกต.ที่จังหวัดให้ตรวจสอบแล้วค่ะ ขณะที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ก็ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายที่ตลาดสด ในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะก็ย้ำว่าช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งก็ขอประชาชนว่าอย่าลังเลใจนะคะช่วยกันสร้างบ้านหลังนี้ให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่เป็นหลักให้กับบ้านเมืองอย่างยั่งยืนค่ะ